ราผมจะว่ากลอนสดนะ แบบบทโนราผมจะกล่าวปาตี กว้างกันสักนิดนะพี่น้องก็นั่งโดย เราคิดนายทวนตี กะพูดถึงท่อมนี่พระคุณมีมากครัน การแดงการเขียวรูดเขียวข้างซ้าน อันหญิงเมาหญิงมันการงานก็ไม่เกี่ยง ตั้งไรใจหน้ากว่าแปดเด็ดเปลียง หัวเจ้าวันเตียงตอมเพียงสู้ตุน รอยเวะเวลาหิวตาลายปีศาจคนบอกมากินแทนข้าวได้พ้น รอยเวะรอยเวะโอ้ชิดเปล่งบอกใจกู ว่าไปว่าไป อัตมางานไม่บนโตตอมตนตาน ก็ดีจังเสียปีแข้งบอกมากับเมียก็มาตานวะรอยเวะรอยรอย ไอ้หญิงอะเมาหญิงนานทนทานแข็งแรง บอกเสียให้แม็ดนะคุณลูกเวลาหยุดเอ็ดแม่มตั้งอยู่ท่านเอ็ดมาแล้วเหล่า อุบาท วางให้ดีวางให้เพราะให้ไปเราะเพราะพริง ว่าไรโบโบไม่เอา โอ้ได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 ้ว่าเอิญว่าเอิญบัดซี่แกนี่คนก็นั่งโดยศิลปงศิลปินต่างเพหัวใจความเป็นศิลปินมันมีอยู่มีนักร้อนอยู่เพฮะโอ้ได้ได้ตำรวจแค่นี้เขาก็ดี ก็วนตำรวจตำรวจดูใจตัวตัวเอง อายุกันนี้เล่าเพลงไม่ใจเกรงมาว่า ไอ้เล่ากวดเป็นรอยตำรวจกูเมาตำรอยว่า นายมาไหมวะ วอนมวดวอนจ้าอย่าจับตมเลย จับยาบายาอีตำรวจกูไม่ได้ว่าเลยอย่าไปว่าเขานะกูเครียดมาว่าทอมไม่เคยก่อเรื่องเลยสักกาโอ้อย่าขึ้นอารมณ์นะ เมาจับตัวปลากันทั้งนั้นไม่เคยมีก้าว เอาว่ากล้อนวอนกล่าวบรรดาเจ้านายโอ้มัวเย้ยเดี๋ยวกูเลย นายนายจับตอมกูแจงง่ายชิบหายเอ้าอย่ามาโย ก็ให้โยกอย่าไปควายปัตตานีอย่าไปว่าเขาตา ไอ้ผู้กองผู้หมวดตำรวจพี่โอ้มัวเย้ยเลยวะ อาจจะมาตอมมาปรีกูจะไอ้แม่มเหย็ด ตอมมาปรีกูจะไอ้แม่มเหย็ด ว้าย ใช่ เดี๋ยวครูหมอส่งว่าเพื่อครูหมอยามันซะเดียว ตาพรานส่งแล้วมึงกูแล ปลึงปลังปลึงปลังพร้อม ปนเลยแล้ว กว่าเปี้ย ใช่ พ่อ เร็วๆ พ่อ พ่อ มึงมาเร็วๆ ใช่ กูลุก มึงมาไงโรงเรียนก็ดังด้วยนี่ มากูอยู่ในสนามเลย มาแต่แล้วกูแลปันปลื้อวะนุ เนี่ยคนมันลาเกณฑ์ติดร่างตึงเหยียดแม่ไม่ใช่กวังเลยแหละ มึงมาเลยเด้ ไม่ใช่กว่าไรนี่ลูกกูคนใหญ่คนโต ตำรวจแค่นี้ถ้าขืนมาคืนนี้กูตีให้เอวเคล็ดนะ อย่าไปทุบ อย่าไปเต็ด อย่าไปนั่นกับเขาตา เอา ใช่ โอ้ ใช่ ไม่ตีกว่าไรนี่เราคนจริงนี่ นักกลอนนี่มันต้องว่าได้ทั้งเพ ลูกเข้าใจไหม ตำรวจแกก็ คนเปรตได้ร้องมันปักไม่โทน บือฉึก บือฉึก เรียบร้อยแล้ว พ่อกูขี้แตกแล้ว ขี้ออกมาเป็นปลาเขือทอดขี้มิ้นจากวันเย็นแล้ว ไอ้ดูว่าเปีย ตำรวจเตนี่เขาก็ดีพร้อมแมทนะ คืนนี้ดีเด็ด เด็ดดี เจ้าหน้าที่เขาก็มา นุ่งใจเจ้างาน อาจารย์ใจเจ้างาน ทุกคนเจ้างาน ช่วยบริการทีนะ คุณหมวดคุณจ่ามารักษางาน เอาเหล้ายากาแฟ อาจารย์ใจมาดูแลให้บาดตาเลย ผมนั่งได้ไม่นาน ผมต้องการขอลา หยุด ขี้แตกแล้วไอ้เปรตเขา มึงอย่างนี้นะ ตอนเดียวกูปล่อย กลับมานี่แล้ว กลับปล่อยแล้ว กลับมานี่ มานี่ นึกทราบมา เปรตจริง เปรตจริง หนีแล้ว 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 ลัก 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 ว.1 เรียก ว.2 ว.1 เรียก ว.2 ว.1 เรียก ว.2 กับข้าว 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 ครับ เร็ว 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 ทางนี้ขึ้นเขาไปไม่ได้ ไปหาเจ้าแม่นางโดย ไปประนูว่าโรงเรียนไป โรงเรียนก็ติดรั้วโรงเรียนทางนี้เถิด หลังโรงหนัง หลังโรงหนัง ยบ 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 โอ้โห นี่เบอร์บอกปลากำนัน ผู้ใหญ่วิมล นายก็มา ไม่ได้ทำพรือโดด เปรตแล้ว ว่ายน้ำข้ามไปทางนู้นแล้ว จัดเปรตจริงๆ เลย มึงด่าใครเมื่อตะกี้อะ โอ้ อย่าดังแรงนะ เขานอนพอฐานโด รู้ว่านอนแล้วรับดังมาใส่ โอ้ อย่าดังแรง ลำโพงขาดแล้ว ลำโพงไม่เปลือเสียงในหนังแบบดูขึ้นนี่ โอ้ มาเกี่ยวหนังแบงสู้ขาดใจพุทธนะ เออ มึงด่าใครเมื่อตะกี้อะ ด่าตำรวจครับ ตำรวจเบอร์จับท่อมนึงผมรอเลยด่าครับ และท่อมเป็นสารเสพติดประเภทที่ 5 จัดอยู่ในสารเสพติดประเภทที่ 5 ใครกินแล้วมันทำให้สมองป้อมๆ เผลอๆ ก็จับเพแหละ มันก็ใครกินท่อมก็จับเพเหรอ ฮะ ไปบ้านผมวันนะ ใครอะพี่บ่าวมึงกินท่อมเหรอ ไม่ ใครกินอะ แมงพลัด อ๋อ จับเปรตพรือแมงพลัดเอาไปขังไหน ขังหัวโลเลย อ๋อ ทีหลังอย่าด่าตำรวจนะ ครับ ไม่ด่าแล้ว ผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญรุ่นแรก ผมจะไม่ด่าตำรวจอีกต่อไปแล้วครับ ผมจะให้เกียรติในการเป็นของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผมจะให้เกียรติในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกอย่างครับ เออ ดี ดี ถ้าด่าเราทีหลังมึงค่อยแล เดี๋ยวจนไม่จับ เออ จับพรือ กูผู้ช่วยผู้ใหญ่วิมลนี่ เงา ปากันแหละ เราใครใหม่หน่อย ว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่วิมล ทองสุขก็ไม่ใช่กูอะ เออ ว่าลูกศิษย์อาจารย์เฉย ก็ไม่ใช่ ถ้าว่าไอ้โอ๊ต เพลงบอกโอ๊ตก็ต้องตัวใหญ่ๆ ถ้าว่าไอ้ก๊อตก็ต้องทำหล่อๆ วันแดงๆ ไม่ใช่ คนนั้นถ้าเหมือนก็หน้าเหมือนหนังตานีแต่เพื่อนแล้วกูแหละ ก็ไม่ใช่ลาววันนี้ หนังตานีอยู่หล่อหวาน เคยเห็นไหม ไม่ใช่คนแถวเกาะนางโดยสามาเด็บดู หัวใจกูอะ แต่ว่าเข้าแก่ก็เดี๋ยวกลิ่นเมานี่ ชาติเมาเหมือนหมามา วันนึงยังเมาเลยกูชาติเกลือ เปรต เหมือนหมาเลยก็เดี๋ยวไอ้บ่าวอัน นี่ใครด่ากูเดี๋ยว กูเมาเหมือนหมาบ่ได้ มาพอเมาเลยว่าเมาเหมือนกู อุบาทว์ก็อุบาทว์เหมือนกู เปรตก็เปรตเหมือนกู เปรตเหมือนหมามั่ง อุบาทว์เหมือนหมามั่ง เมาเหมือนหมา กูไปกินเหล้ายามสักแป๊ก ก็ไปตายโหงเดียวเนี่ย ไม่น้อย ก็ว่าหมาวัดเกาะนางโดย ตัวนี้ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนที จะผ่านอยู่เลย ไป แช่ แช่ หุย หุย ยิกตะแหม่มเออ เฮา หมาเลยแหลงได้ โอ้ ไม่อยากเกี่ยวกู หนังแบงค์กูดลิ้นแล้วแหลงได้เปะ วะ ชื่อพรือมึงเออ
ผมชื่อไอ้ดอก ผมจะมาบอกความจริง แม่ของกูชื่ออีริง พ่อกูจริงๆ ไม่รู้ตัวไหน
วะ
ปีนแม่หลายตัว แม่แกบอกว่าจำไม่ได้ แต่ว่าตัวสุดท้ายชื่อไอ้ลายหมาปีศาจ
ปากกันกูแหละ ไปได้แล้ว เย็ดแม่ กูเข้าไปตายโหงจริงๆ เปรต เอาว่ากู เย็ดแม่ ผีมาจากใต้วัด กวนเล่นกันตายโหงแล้ว ไป ไหนๆ ก็มาแล้ว ก็ร้องเพลงระบายความในใจของหมาสักนิดนะพี่น้องชาวเกาะนางโดย เอ็นดูมันหมา พอทีเมาเลยว่ากูเมาเหมือนหมา เปรตก็เปรตเหมือนหมา ทีโบมนุษย์เอาเงินตาหมา กูไม่ว่าอะไรเลย นี่ก็อยากฟังผมร้องเพลงระบายความในใจของหมา ขอเสียงปรบมือดังๆ ทีครับพี่น้องหน้าโรงครับ ที่จริงตบหมา หมานี่ครับ หมาร้องมันต้องตบดีแรง โอ้ ตบมันทีที่น้อง พี่น้องก็อีฟังกู
พอคนเลวก็ด่าว่าเลวเหมือนหมา อยากอีถามว่าหมาทำเลวอะไร ไม่เมาแผล็ดๆ ไม่เคยไปแม่ใคร แล้วจะมาเปรียบเทียบหมาได้ไง คิดแล้วน้อยใจเหลือแสน ถึงเกิดเป็นหมาก็ไม่บ้าเมาหมู ไม่ทำเงินบาทลอยตัว ไม่ชั่วเหมือนกับผู้แทน มาว่ามาสร้อยนะไอ้พวกโดแลน ยางหมดราคาเงินตราขาดแคลน ต้องโทษผู้แทนที่ไร้น้ำยา เกิดเป็นมาก็มีศักดิ์ศรี จะขอกินขี้ ไม่ขอกินยาบ้า ไม่เคยทำชั่ว ไม่เคยไปมั่วกับสีกา ไม่ขอรับฉัน ไม่สร้างปัญหา ไม่ปรารถนาเงินทอง บางทีเราติดเองอยู่ข้างดน ยังเอารถมาไล่ชนจนนอนกอง บางคนอุบาทว์เอาไม้มางามไปถมคลอง คิดดูเสียใหม่โปรดได้ตรึกตรอง มาอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรม
กับกูหัน